Lecturer Watch อี พี นี้นะครับ ไม่ได้พูดเรื่องวิชาการแต่เป็นการรวมภาพบรรยากาศในการเดินทางไปภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เพื่อปกป้องคุณครูจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ครับ โดยผมได้รับเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคนะครับให้ร่วมมาบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับกฎหมายด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับแต่ดร.พีรพันธ์เหมรัตน์นะครับเลขาธิการสกสคได้มากระซิบครับบอกว่าให้ประยุกต์เนื้อหาเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงในการปกป้องคุณครูทั่วประเทศนะครับเรื่องกฎหมายอะไรที่จำเป็นในการทำงานนั้นให้เป็นเรื่องรองแล้วกันต้อง ปกป้องคุณครูได้ทันทีเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับผมก็เลยออกแบบเนื้อหา ให้ตรงประเด็นในสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับคุณครูทั้งหลายท่านอาจจะมีงานรัดตัว เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่มีเวลาในการติดตามข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญครับผมได้รับเบาะแสจากคนร้ายว่าคุณครูนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญเพราะมีเครดิตครับมีสหกรณ์มีกองทุนต่างๆและที่สำคัญครับคุณครูทุกคนที่มา ฟังการบรรยายของผมนั้น ผมเองก็ได้ร้องขอให้ทุกท่านนั้นเป็นจิตอาสาครับหนึ่งท่านก็ต้องไปปกป้องคนอีกสิบคนอย่างน้อยนะครับทั้งลูกศิษย์ทั้งคนในครอบครัวคุณครูทั้งคุณครูรุ่นพี่ที่เกษียณไปแล้ว ก็กำลังเป็นเป้าของคนร้ายเช่นกันนะครับและที่สำคัญครับผมได้รับการสนับสนุนจากคุณวราการทองราชนะครับเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับท่านเป็นสปอนเซอร์ให้ค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอาหารที่พักส่วนหนึ่งนะครับก็ขอให้บุญกุศลส่งเสริมให้ท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะครับ ที่แรกที่ผมได้เดินทางไปคือจังหวัดพิษณุโลกครับ จังหวัดนี้ก็อยู่ทางตอนเหนือแล้วก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับเราก็ได้คุณครูที่เป็นจิตอาสา หลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับที่จะช่วยกันปกป้องภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้กับบุคลากรทางการศึกษาในภาคเหนือนะครับและภาคต่อมาก็คือภาคอีสานนะครับมีทั้งตุลาการศาลปกครองอดีตรองเลขาธิการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงดิจิทัลและตัวผมนะครับได้ร่วม โครงการนี้ในการให้ความรู้ด้านกฎหมายและที่สำคัญหน้าที่ของผมก็คือการปกป้องภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้คุณครูในภาคอีสานครับ หลังจากลงเครื่องบินมานะครับ ทีมงานได้พาผมไปไหว้พระครับที่ วัดถ้ำผาแด่นนะครับเป็น วัดที่สำคัญของจังหวัดสกลนครนะครับมีเกจิอาจารย์หลายๆท่านครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับเคยมา ปฏิบัติธรรมและเดินทางมาที่นี่ ผมเองก็ไม่เคยรู้จักนะครับแต่ดูจากสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะครับ โอ้โหมีท่ารถสองแถวครับคือมาถึงวัดแล้วเนี่ยนะครับ ต้องนั่งรถสองแถวต่อขึ้นไปบนดอยนะครับบนยอดเขานะครับ วันที่ไปนั้นเป็นวันธรรมดานะครับคนเลยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่บรรยากาศ อากาศก็ดีนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่ผมได้มีโอกาสมาเข้าวัดเข้าวาได้ทำบุญครับ สิ่งแรกที่ได้เห็นและตะลึงนะครับก็ภายในวัดเนี่ย ประดับประดาไปด้วย ไม้ใหญ่ๆครับก็คือเหมือนกับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่ เอามา ประดับเป็นศิลปะภายในวัดนะครับนอกจากบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วอากาศที่เย็นสบายแล้วนะครับยังเห็นต้นไม้ใหญ่ต่างๆเนี่ยอยู่ในวัดนะครับก็ช่วยส่งเสริมให้จิตใจเนี่ยผ่องใสนะครับ
สี่สิบบาทสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยเช่นกัน แล้วก็แม่เยาวอินทรินยี่สิบบาทค่ะอนุโมทนาค่ะสาธุสาธุค่ะ
เรียกว่าเป็นวัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือน ที่ใดๆแน่นอนครับ มูลค่าเนี่ยผมเชื่อว่าประเมินไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ และน่าจะเป็นที่เดียวในโลกนี้ด้วยนะครับที่มี การใช้ไม้เก่าขนาดใหญ่มาประดับประดาภายใน วัดนะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปอีก บนยอดเขานะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับที่ คนไทยเรานับถือตาม ประเพณีวัฒนธรรมมาแต่โบราณนะครับ และบนยอดเขาครับก็เป็นศาลาที่ใช้ประกอบ พิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ได้เจอไม้ ใหญ่สวยงามอย่างแล้วนะครับประดับประดาทั่ว ศาลานะครับแล้วก็มีพระประธาน อยู่ทางด้านในนะครับซึ่งผมเองยอมรับว่าก็ไม่ได้ทราบ นามของ พระประธานท่านนะครับแต่ยืนมองแล้วก็รู้สึกอิ่มใจครับเป็นสุข ว่าเรามีบุญแท้ๆเลยที่ ที่ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มีการ ทำพิธีนะครับตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะครับ เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็จุดเทียนไปถวาย ท่านนะครับ ขึ้นชื่อว่า พิธีกรรมทางศาสนาหรือความเชื่อศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนะครับล้วนแต่ทำให้สังคมนั้นๆน่ะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขครับ และการที่เราได้ประกอบพิธีตามความเชื่อทางศาสนาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดความสุขได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับพอจิตสงบนะครับ ความทุกข์เองก็หายไปหน้าตาก็จะผ่องใสนะครับ
เองหรือเปล่าเนี่ย
ก็ มีแต่เรื่องดีงามนะครับ
ฝากตังค์ไว้ใช่ไหมฮะ
ประกอบกับธรรมชาติ
อ๋อรดน้ำ
แล้วก็ไปถึงโรงแรมที่พักนะครับ ห้องก็ง่ายๆครับไม่ได้ เก่าเกินไปนะครับแค่พอซุกหัวนอนได้ผมก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรหรือเป็นองค์กรที่มีเงินมีทองมากนะครับเราเป็นงานเพื่อ ประโยชน์สาธารณะนะครับโดยเฉพาะประโยชน์ของคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นที่ตั้งโรงแรมนี้ก็อยู่ในเมืองนะครับจังหวัดสกลนครครับผมเองเนี่ยเคยมาตอนเด็กเล็กๆเลยก็จำไม่ได้นะครับครั้งเดียวแล้วก็มาตอน แก่แล้วเนี่ยนะครับก็ อากาศดีครับ พอตอนเช้าครับเดินเข้าห้องประชุมใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับก็เห็นโปรเจคเตอร์จอใหญ่ๆเป็นรูปตัวเองนะครับแล้วก็มีคุณครูผู้เข้าร่วมงานมาถ่ายรูปนะครับแล้วการบรรยายก็เข้มข้นครับ แล้วก็จบด้วย การ ได้รับความชื่นชมจากผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะเป็นจิตอาสาเหมือนกันนะครับในการเผยแพร่ความตระหนักรู้ภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้คุณครูให้นักเรียนให้ผู้ปกครองให้คนในครอบครัวคุณครูและโดยเฉพาะคุณครูรุ่นพี่ที่เกษียณนะครับ
เพราะว่าเป็นเมืองที่มันติดแม่น้ำ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดตอนกลับครับ
ครับมันติดหนองหานหมดเลยครับ
แต่ละคนต่างมีภารกิจครับแล้วก็
หนองหานนี่คนละที่กับอุดร
ได้
ครับคนละที่ อันนี้หนองหานคือ
รถไปส่งครับคือว่าไม่มีเที่ยวบินครับที่สกลนคร
เป็นชื่อ
ผมต้องนั่งรถไปยังจังหวัดนครพนมครับทีมงานเขา
พะเยา
หาตั๋วให้ต้องไปขึ้นเครื่องที่คนละจังหวัดครับ
ว่า
ก็เลยได้รถ
ไปวัดอะไรนะถ้ำอิงฟ้าแก้ว
ทำไปเนี่ย
ที่มีคนขับมืออาชีพครับมารับ
เออมองมองเห็นหนองหานไกลๆอยู่
มองมอง
<laughs> คุณลุงขับรถมายี่สิบกว่าปีครับ
เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไหมฮะหนองหาน
ขับรถสุภาพมากแล้วรักรถนะครับทำรถให้ได้สะอาดมากนะครับแล้วก็แอบขับเร็ว
ถ้ามันก็มันเชิงมาท่องเที่ยวเพราะมัน
สวยไหมฮะผมไม่เคยไป
แต่เรียบร้อยครับ
มันเป็น
ผมก็เห็นท่านคุยเก่งก็เลยถามนะครับศิลปะวัฒนธรรม
เมืองน้ำแต่ว่าเป็นเป็น ช่วง เยอะ
ความเป็นอยู่นะครับเรียกว่าเหมือนกับสัมภาษณ์เพื่อไปทำวิจัยเลยทีเดียวนะครับนานๆมาทีก็
อาหารอะไรอร่อยฮะ
ถามท่านเยอะหน่อยนั่งรถเป็นชั่วโมงนะครับ
อร่อยมากแต่นี่จะโคขุนเนาะ
อ๋อโคขุน
อาหารมี
เป็นประสบการณ์ที่ดีครับในการเดินทางคนเดียว
ร้านที่อร่อย ของ
เราได้เจอ
ใกล้กับโรงพยาบาล
คนต่างถิ่นที่ใจดีครับ
ฟ้าโป่ง
คนอีสานเนี่ยน่ารักครับใจดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ได้มา
จริงๆผมก็เชื่อว่าเป็นบุคลิกต้นแบบคนไทยนี่แหละ
ครับ เมืองน่าอยู่มากครับร่มรื่น
ที่ชาวต่างชาติเขา
สงบ
จดจำเราได้
ไม่เคยมาเลยครับต้องมาอยู่สักเดือนเนาะ
ต่างจังหวัด
ครับครับครับ
น่าอยู่จริงๆครับเมืองไทยเรานะครับ
ครับ
จะได้มาบ่อย
มันเป็นเวรเป็น
อ่า
ถ้ามา
กรรมนะฮะถ้าเราได้อยู่แต่ในกรุงเทพนะครับ
ถ้ามานะมาเที่ยวมาอะไรเนี่ยมา เทศกาลออกพรรษาครับที่ที่เขาแห่ปราสาทผึ้งนะครับ
อ๋อ ครับ ปราสาทผึ้งเหรอ
ครับ มันจะมีงานต่อเนื่องกันเลยครับ อย่างสกลนครนครพนมไหลเรือไฟเนี่ยมันจะต่อกันเลยงานครับ
ไม่ทันไรครับ ฝนตกครับ ผมก็เปิด จี พี เอส คำนวณเวลา
บั้งไฟพญานาคเนี่ย
จากที่วาด หวังไว้ว่า
ที่ นั่น
จะเดินทางโดย
หนองคาย
สภาพอากาศปกติก็จะใช้เวลา
หนองคาย จังหวัด
ชั่วโมงกว่า
ส่วนมากก็
ถ้าฝนตกมันก็ต้องช้าลงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตกเครื่องบินครับ
ไม่ได้ไปหรอก เข้าไป
ครับ
ก็คุยกับคุณลุงไปก็คำนวณไปครับ แต่ปรากฏว่า เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกครับ และเมื่อเข้าเขตจังหวัดนครพนมจริงๆแล้วตัวเขตอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครใหญ่มากครับ
ใหญ่ๆนะครับ
นั่งรถเป็นชั่วโมงเนี่ยยังไม่พ้นเลยนะฮะเท่าเท่าที่คุณคุณจำได้นะครับ
เป็นเขตพื้นที่รวมเนี่ยติดทั้งหมดเลยนะครับ ครับขนาดที่ เป็นเมืองของเมืองที่
ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อ้าว ฝนตกหนักเลยคราวนี้นะครับ ผมก็แอบชะเง้อมองดู เลขไมล์ครับว่าคุณลุงท่านใช้ความเร็วเท่าไหร่ ก็กังวลนิดหนึ่งครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบได้ครับ นิ่งครับ มืออาชีพมากๆเลยครับ และในที่สุดก็มาถึงท่าอากาศยานนครพนมครับทันเวลาเหลือเวลาด้วยซ้ำไปนะครับ เหลือแบบ ทำอะไรดีเลยนะครับ คุณลุงก็วิ่งลงมาช่วยขนกระเป๋านะครับผมก็กราบขอบพระคุณท่านอย่าง ซึ้งใจนะครับ ใน ท่าอากาศยานก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา มาก่อนเวลา ตั้งเยอะนะครับทำอะไรดีนะ
I ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone.
เป็นหนังสือของ Klaus Schwab ครับ ประธาน World Economic Forum นะครับ
And I don't need no
ที่ท่านก็เขียนหนังสือสำคัญเกี่ยวกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม
explanation, 'cause baby, you're the boss at home.
ครั้งที่สี่ ครับ แล้วก็ได้ขึ้นเครื่องครับฝนตกหนักครับ ก็ลุ้นครับสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะฮะดีเลย์นิดหน่อยนะครับเพราะว่า ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ และโชคดีมากๆเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้นั่งหน้าสุดนะครับ เป็นคนแรกเลยนะครับ ใกล้ชิดแอร์โฮสเตสสาวสวยของสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ขึ้นก็ขึ้นคนแรกวางกระเป๋าแล้วก็นั่งสบาย แม่ แล้วก็มีอาหารอร่อยๆอีกนะครับ ตอนลงก็ได้ลงคนแรกครับ แฮปปี้มากเลยทีเดียวนะครับ จอดรถไว้สนามบินดอนเมืองครับ ขับกลับฝนก็ยังตกอยู่ ผมเองก็ค่อนข้างสับสนนะครับ เวลาไปสนามบินดอนเมืองนะครับ เอ่อ แบบไหนที่เรียกผู้โดยสารขาออกแบบไหนขาเข้าเนี่ย เอ๊ะ มันก็อยู่ในประเทศนะ หลังจากลงเครื่องบินครับ ผมบอกทีมงานให้พาไปบ้านขุนพันธ์ครับ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชครับ เป็นนายตำรวจยอดมือปราบในดวงใจครับ แล้วก็ถูกแต่งเติมให้มีเรื่องของคาถาอาคมครับ แต่ในเรื่องจริงๆเนี่ยท่านคือมือปราบที่ปราบเสือร้ายเยอะมากนะครับ และผมก็ได้มีโอกาสคุยกับลูกชายท่านถึงประวัติของท่านมากมายครับ โอ้โห อยู่แบบสองชั่วโมงเลยนะครับ แล้วในวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นพิธีเปิดในการบรรยายเพื่อปกป้องครูใต้ครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทำได้ดีเช่นเดิมนะครับ ได้รับคำชมนะครับ คุณครูหลายคนก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ และแน่นอนครับ ทุกท่านก็ต้องเป็นจิตอาสาเช่นกันครับ ไปปกป้องคุณครู ปกป้องนักเรียน ปกป้องครอบครัวตัวท่านเอง แล้วก็ไปหาคุณครูเกษียณครับ ที่กำลังเป็นเหยื่อของวายร้ายจากโลกออนไลน์ ทุกครั้งหลังจากจบการบรรยายนะครับ ก็จะมีตัวแทนผู้เข้าอบรมนะครับ มากล่าวขอบคุณ ก็เหมือนมายอผมนั่นแหละนะครับ ก็เขินอะแต่ฟังแล้วก็หายเหนื่อยนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้ทำประโยชน์เล็กๆน้อยๆ ในการตอบแทนคุณครูด้วยการปกป้องคุณครูจากภัยไซเบอร์ด้วยการสร้างความตระหนักรู้ วันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณครับ พระพุทธทาสท่านก็ฝากบอกว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งขอจบการบรรยายเท่านี้สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.ภิญโญทองเหลานะครับผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนหนองหลวงศึกษาจังหวัดสกลนครนะครับเป็นตัวแทนของผู้เข้ารับการอบรมนะครับกล่าวขอบคุณท่านวิท ยากรครับ
ครับกราบเรียนท่านรองเลขาธิการสกสคที่อยู่ที่ตรงนี้และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมในนามของผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณ ท่านดร.ปรเมศวร์ กุมารบุญ ฟังท่านแล้วเนี่ยก็ทุกคนในที่นี่ก็รู้สึกว่ายอมรับว่าอึ้งทึ่งแล้วก็หวาดเสียวด้วย <laughs> สิ่งที่อึ้งก็คือ พวกเราได้เห็นถึงภัยของ ความมั่นคงของภัยของไซเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทึ่งที่ท่านวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ ท่านมีทั้งศาสตร์และศิลป์ ท่านบอกถึง Object และ Subject อย่างชัดเจน หลังจากที่ท่านเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สิ่งที่พวกเราหวาดเสียวทั้งปวงเนี่ยที่เกิดขึ้นวันนี้รู้สึกว่าครบวงจรครบหมดตั้งแต่แรกจนจบใช้เวลาครึ่งวันในวันนี้คุ้มค่ามาก มีความสุขภูมิใจที่ท่านได้ให้โอกาส ว่าเรายังมีนักปราชญ์ผู้รู้ที่จะคอยดูแลในเรื่องสิ่งที่ถือว่าภัยร้ายหรือโจรผู้ร้ายนี่เขา แล้วก็คราวนี้ในยุคนี้ของไซเบอร์ก็เป็นภัยที่ร้าย แต่ว่าก็ยังมีผู้รู้มีนักปราชญ์อย่างท่านที่คอย ดูแลพวกเราทั้งหมดอยู่ ในนามของผู้ที่อยู่ในวงการศึกษานี้เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่จะต้อง ความปลอดภัยของชาติบ้านเมืองเกิดจากการศึกษา พวกเราทุกคนก็จะนำสิ่งที่รู้ แล้วก็สิ่งที่ทราบพร้อมแล้วสิ่งที่จะต้องขอบคุณท่านเนี่ยไปเพื่อที่จะ แนะนำป้องกันให้ลูกหลานของเราและตัวเราเองปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นภัยคุกคามในสิ่งนี้ ขอกราบขอบคุณท่านอย่างสูง พวกเราทุกคนขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ